โลชั่นวาสลีนผู้ที่ร่วมรายการ 329 บาท ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง โฟมล้างหน้าพร 90 กรัมสุด
วันเกิดปีนี้ ซีเจมอร์ตอกย้ำความครบ ถูก คุ้ม เอาใจสมาคุ้มที่สุดในรอบ 20 ปี เริ่มต้นเพียง 20 แต้มเท่านั้นและลุ้นรับของรางวัลใหญ่ภายในงาน มาร่วมฉลองวันเกิด
เอาหมดนี่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ข้าวเหนียวด้วย ข้าวเหนียวก็หมดนี่แหละ สับครึ่งครับ ครึ่ง ซื้อไปฝากน้องแฝด ตอนนี้พ่อดิวซื้อก๋วยเตี๋ยว วันนี้จะไปกินข้าวเย็นก่อนไปสนามบินกับน้องแฝดแล้วก็คุณตาคุณยาย น่ารักเนาะซื้อก๋วยเตี๋ยวไปกินกับคุณตาคุณยาย เส้นเล็ก สั่งเส้นเล็กไป สวัสดีครับ เป็นไงพ่อสบายดี ฮะ เฮ็ดหยังอยู่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไหน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ้า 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 จำได้ด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเลยเหรอ สวัสดีครับ คนนี้ไม่อาย คนนี้จำพี่ Dew ได้เหรอ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับนะ จำพี่ Dew ได้เหรอ จุ๊บหน่อย
ครับ
จุ๊บแก้มพี่ Dew หน่อยแล้ว
สวัสดีครับสวยๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โห
สวัสดีครับ
โตแล้ว กินหนมไหม ยายสบายดีบ่
สบายดีจ้า
สบายดี กินหนมไหม
สบายดีค่ะ
กินข้าวแลงไปยาย
บ่
บ่ทันได้กินข้าวแลง มีแนวกินบ่มื้อนี้
บ่มี ว่างกลางเว็นกินกับปลาร้าบอง
อ๋อ ได้กินข้าวยังครับ กินข้าวยัง
น่าจะรู้เรื่อง
กินแล้ว มันจะโรงเรียนครับ
หล่อทุกคนเลยเนี่ย อันนี้กี่ขวบแล้วครับยาย
อันนี้ก็สิบ่ 2 ขวบ
สอง ไปยายไปเอาของ ไป หลาซื้อของมาฝาก มาเด็กๆ มาเอาของเร็ว ว้าว บรรยากาศบ้านๆ นะครับทุกคน ใครจำตายายได้กับน้องเด็กแฝด นี่ มีกับข้าวเย็นแล้ว มา
ค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณครับ ช่วยกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ช่วยกันนะครับ หนูถือได้เหรอ ถือได้ไหมตัวเล็ก หน้าตา โอ้โห เดี๋ยวเอานมหมอ โอเค ถือคนละแพ็คก่อน ถือได้ไหม ไหวไหม หนักนะเนี่ย อันนี้น่าจะถือไม่ไหวตัวเล็กนะ ตัวเล็กถือนี้ ถือนี้ ถือช่วยกันครับ โอ้โห ครับ ดีครับ ได้ครับ เดี๋ยวมาขนของซอยเนี่ยนี่
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
มาขนของซอยครับ พี่ขอบช่วย ไหน น้ำมันด้วย อ่ะ ไป ถือช่วยกัน โอเค เก่งมากเลยครับ
เก่งมาก
ปลากระป๋อง นี่ข้าว
มากค่ะ
เหนียวพร้อมเนี่ย ตา ข้าวเหนียว ปลานี่ข้าวกินบ่ เบิดพอดี
เอามา
เบิดพอดี
เลย
เบิดเลย ครับ FC มาแต่ไสครับ FC
แต่ยังไปหาอยู่เฮียนงวดนั้นเลย
โอ้ ครับ เดี๋ยวดิวอันนี้ก่อน เดี๋ยวดิว โอ้
แม่เดี๋ยวขอฉัน
นี่เลย กินนมไหม กินนมไหมครับ
มันไป
โอเค ไหนกินนม พี่กอบเอาข้าวเหนียวไก่ย่างมาให้หน่อย นี่
ในรถครับ ในรถ
วันนี้ซื้อไก่ย่างห้าดาวมาให้กินด้วย กินฮอดบ่ ยายกินฮอดหล่าบ่
กินฮอด
เจ้
มื้อใดเนาะ ลูกชายสิมาเนาะ
สวัสดีครับ
หล่อทุกคนเลย เดี๋ยวจะเอาไปเป็นดาราทุกคนเลยสามคนเนี่ย น้องป้อนกับน้องปั้นเนี่ย
ไก่ย่าง
นี่มีข้าวเหนียวด้วย
น้องปังปอน
กินไข่ดีกว่า วันเนี้ย ปกติให้มันกินแต่นม
กินนม กินไก่ กินหยัง กิน มัน
อุ้ยหอมด้วยนะ เนี่ย อ่ะ แม่ท้ายรูปบอกมา
จ้า
อร่อยนะ อร่อยไหม
นมก็แล้วเลยที่ว่านี่
ไอ้ก็หิวข้าว
กินเลย
กินเลย
พอดีเติมเลยไปขอบคุณ
มาแต่ไสล่ะ
ตั้งใจมาหา อร่อยไหม
ผู้ใดก็ถามว่า อัน น้องดิวมาหาเจ้าอีกจักเทื่อไปบ่ มาตั้งปีใหม่พุ้นล่ะก็เลยว่า
ต้องลองก่อน นี่มากินข้าวนำด้วยนี่ ตาต้องลองไก่ย่างห้าดาว
มัน
เอาลองชิมเบิ่งตา
บ่มีโอกาสดอก แต่กินดอก
ยืนกินบ้านๆ เฮานี่ล่ะ แซ่บๆ เฮ้ย อร่อยไหมครับ อร่อยไหม
บ่
มื้อนี้สิไปสนามบิน บินทุ่มหนึ่ง
อ๋อ
แม่นครับ
กลับแล้วแม่นบ่
นี่ครับน้อง
มาจากพุ่นมื้อใดหั่น
อันไหนครับ
มาจากกรุงเทพฯ มื้อใด
มาตาหมู่ มื้อวานมื้อก่อน
อ๋อ
ลาไปขึ้นหมอลำ
อ๋อ
กินข้าว เอาอีกไหม อ้ำก่อน อ้ำ
เจาะไม่ได้
เจาะไม่ได้
ไอ้นั่นกินบ่คำน้อยดิน่ะ นั่นน่ะ บ่ ไอ้น้อยกินคำบักใหญ่ดิ
กินคำบักใหญ่ หมดแล้วเหรอ ไหน
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวด้วย นี่กินแลงพอดี นี่ซื้อก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กมา เดี๋ยวกินแลง แต่จีได้ละเป็นเดือนอยู่เนาะยาย
จ้า
เออ เนี่ย หมู่แบบภาษาอาหารเนี่ย
นี่ นี่ ผมกินอิ่มแล้วก็ออกดีเลย
เตี้ย
เล่นเลยบาด
เอาไก่อีกเนาะ
โอ้ย วางอัน 4-5 มื้อนี่ยายหมดเงินเขา
ให้ยายป้อนอีก เอาไหม เอ้า อันนี้ไก่ก็อยาก อ่ะ อ่ะ เอา เอาน้องไก่ทีนี้
เล่นได้อยู่นำไก่นี่แหละ
เออ
จังไงก็ไปอุ้มกันที่ย่าง
อ๋อ คุณตาเลี้ยงไก่ ไก่อะไรตา
ไก่บ้านเฮา
ไก่พื้นบ้านนี่แหละ
บ่ จุ๊บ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  เนี่ย ไก่กินข้าวเหนียว มีมารยาทมากเลยอ่ะ ไหนมีอะไรบ้างพี่ดิวซื้อมาให้วันเนี้ย รู้จักเหรอ นี่อะไร เดี๋ยวให้ยายต้มมาม่าใส่ไข่ให้นะ อร่อย
มันก็ได้เฮ็ดทั้งกันละ ได้กินไข่มื้อละหน่วย ไข่หน่วยหนึ่งมาทอด ทอดได้กินหมดทั้งสามคนโอ้ย
อ๋อ
กูก็จะมายากแค่นั้นบาทนี่เนาะ โอ้ย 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 โอ้ย
ครับ โอ้ แต่ว่าอากาศดีเดี๋ยวบ้านเขา กินอะไร กินอะไร
กินแล้ว
ไปตักน้ำให้พี่ดิวหน่อยแล้ว อ่ะ ตักมาเต็ม เต็มแก้วเลยเร็ว ไหน น้ำมีไหม มีในตุ่มเหรอ ไหน น้ำในตุ่มอย่างนี้เหรอ มา พี่จะตักให้ นี่ น้ำจากธรรมชาติ
น้ำ
อันนี้คือ
ฝนลงมาแบบ
ใช่ น้ำฝนแบบใสๆ เลยนะครับนี่
แบบสะอาดเลย
เนี่ย
พอก็กินนี่ละ
กินน้ำแบบนี้แหละ จะได้
น้ำฝน
สดชื่น
น้ำฝนก็ล่อง
สดชื่น
ล่องไว้ข้างหลังน้ำ
ก็สดชื่น
น้ำเขาก็ลงให้ มื้ออื่นเขา
แต่น้ำใสอะ น้ำฝนมันสดชื่น
แต่ว่า
สดชื่น
กินบ่คือน้ำฝนเลย น้ำของเจ้า
อันจุมันหันเขาบ่ลงให้ บ่มีเงินให้เขา เขาบ่ลง
โอ้โห ตั้งใจเรียนนะ เดี๋ยวพี่ Dew จะไปสนามบินแล้วนะ
ครับ
พ่อ Dew จะไปสนามบินแล้ว
ครับ แม่
ครับแม่
เดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่ เดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่ โอเคไหม อิ่มไหม อิ่มไหมครับ
อิ่มบ่
อิ่มไหม
อิ่มครับ
นั่นแหละผู้น้องผู้อ้ายกัน
อี น้ำสดชื่น อยากได้อะไรของเล่น เดี๋ยวรอบหน้าซื้อของเล่นมาฝากนะ
ครับ
เอาของเล่นเอาอะไร ซื้อรถเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าพ่อ Dew ซื้อรถมาให้ โอเคไหมครับ
โอเค
เออ คนนี้ขนตายาวมากเลยอ่ะ เนี่ย คนเนี้ย ดูดิ
ผู้ใดมา
พระเอกหมอลำหน่อย
มักแต่ขนตา
เออ ขนตางอนมาก
ตอนน้อยๆ น้อยตั้งแต่นั้นจนว่ามึนๆ ขึ้นมีแต่ขนตา มันเป็นจังได๋ครับอีหวานนี่
พ่อ Dew ไปสนามบินแล้วนะ จุ๊บหน่อย
จุ๊บ จุ๊บ
จุ๊บพ่อ Dew หน่อย
จุ๊บ
เอ้ย จุ๊บหน่อย จุ๊บพ่อ Dew ได้ปะ เจอกันนะครับ มากอดหน่อย พ่อ Dew ไปแล้ว รักนะ
มาทำไมอ้าย
รักพ่อ Dew ปะ
รัก
รักไหม
รักครับ
รักแค่ไหน
รักมากมาก
เอ้ย
บอกได้อยู่หรอก
นั่นแหละ เจอกันไหม
เอา ขอบคุณครับพ่อ Dew ก่อน
ขอบคุณครับพ่อ Dew
มากอดพ่อ Dew หน่อยแล้ว มากอดพ่อ Dew หน่อยแล้ว เร็ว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 
ครับ กอดหน่อย
กอดพ่อ Dew หน่อยแล้ว
กอดหน่อย
ว้าย
ขอบคุณครับไหม ขอบคุณครับไหม ขอบคุณครับ
ย้ายมากอดเนี่ย กอดเนี่ย เจอกันครับ ดูแลเจ้าของเด้อ ดูแลสุขภาพ
ค่ะ ร่ำๆ รวยๆ
คึดฮอดกะมาล่ะ อวยพรให้หลาน ให้หลานเนี่ย ขออวยพรให้ลูกนะ
รวยขึ้น รวยขึ้น รวยอีกกว่านี้อีก
กอดได้ไปกอดนะ กอดนู้นนะ
ให้
สูงขึ้น สูงขึ้น
สูงตลอดไป
ตลอดไป ให้มีความสุข
โรคร้ายจะมาพาน ขอบคุณ
ครับ แซ่บบ่ บ่วางไก่เลย
บ่วางดอก มันแซ่บอยู่
ไปแล้ว ไปแล้ว พ่อ Dew ไปแล้ว
ค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย
ยังไงอ่ะ บ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย
บ๊ายบายทำไง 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 ทำงี้ หรือทำงี้ล่ะ
เออ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไอ้นี่อยากสิโง่นี่